โอ้บามันบิด โอ้ยแต่สงสาร สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้านะ วันนี้ก็สิไปยามกะโลหรือว่ายาม โตงที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้ เอาเปงน้ำแล้วเอาโตงไว้นะ เดี๋ยวเบิ่งดูกัน บรรยากาศก็พอดี ครึมๆนะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเด้ นี่ บรรยากาศอยู่หน้าเฮานะ เมื่อคืนนี้ฝนตก มื้อนี้ก็น่าสิมีคือกันนะ ฝนมื้อนี้ก็ได้ ไห่ใหญ่เนี่ยก็เริ่มเหลืองแล้วทุกคน มันจะทาให้มันแดดจะหน่อยเนี่ยลุยเลยนะนี่นะ นี่ ไห่ใหญ่นี่ก็โอเคนะ แต่นี่ก็ไห่ใหญ่คือกันทุกคน โอ้เกี่ยวนะรับสองมือนะจังสิแล้ว แต่เขาตัดนี่ก็ เปิดมือบ่แล้วดอกเปิดมือนี่จะได้อยู่ไห่หนึ่งนะ อุ้ยงูยังดิ โอ้น้ำหมอกลงนะ ยีนี่ทำบ่ได้ใส่เนี่ยว่าโอ้ลงนะทุกคน ใส่อยู่ลุม ใช่ไหม เบิ่งอยู่ลุมทุกคนชมบรรยากาศไปนำ บรรยากาศเลาะให้ เลาะให้หน้านะ นี่เชือนบนนี้ยังเขียว นี่เชือนทั้งพุ่นหัน สุกไปแล้ว แต่ว่าเป็นไฮเดียวนะ ตอนนี้ยังเขียว ข้าวเหนียวนะยังเขียวนี่ส่วนข้าวเจ้านี่สุกแล้วนี่ จะว่าแนวใด ปกติข้าวเจ้านี่สิงั้น สุกน้ำลังอันนี้สุกก่อน เอาเห็ดโลดปีนี้ ป้าเขาปล่อยอยู่ ให้นี่ก็ โลครึ่งนะทุกคน แต่ว่าเออโลหนึ่งนะบ่แม่นโลครึ่ง โอ้ว่าจะยังเหลือปานใดนะ นี่ครับตั้นไว้ได้ครับเป่งก็ได้ แต่ น้ำอะไรเลย คันว่าพ้นบ่ตกเนี่ยสิตัดให้ตัวนี้ทุกคน ให้ตัวนี้สุกแห้งแล้ว กลับทางเทิงครับผมทางพุ่นสุกแห้ง ตัดทางนั้นแล้วก็ต้องมาตัดทางนี้อีกนี่ทางนี้ก็สุกเบิดเลยคือสิอยู่หน้ายาวอยู่ดอก ว่าสุกเบิดทงนะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่นี่ทุกคน ส่วนให้ตัวนี้บ่งามนะทุกคนเพียเห็ดนะ เพียเห็ดแล้วก็บ่ขึ้นเลยตัวนี้หญ้าท่วมแล้วบ่งาม ส่วนให้ตัวนี้แค่นี้พอเบิ่งอยู่ นี่ เอาเดี๋ยวเบิ่งกะโหลกให้อยู่นี่ โอ้ปลามันกำลังสิลงอยู่เด้นี่น้ำติงเงียบเงียบ ถืออยู่บ่เด้ เอาเลย อืม ถืออยู่เด้ทุกคน ปลาซิวนะ เบิ่งเที่ยวก่อนทุกคน ตัวนี้บ่มีอันนั้นนะต้องแกะทางปากเนาะ ว่าทางหลุมเฮานะ โอ้ มันเปื่อยเบิดทุกคนหรือว่ามันเน่านะนี่ นี่นะ กระปูหน่อยเฮ็ดเวีย แต่ว่าคือเก่าเท่า เอาย่างมัดไว้คือเก่า นี่คือว่า มีแต่ ยังเหลือแต่ตัวน้อยๆทุกคน ฮะเดี๋ยวไปยามอีกอันหนึง อยู่พุ่นแล้วอยู่ลุ่มตัวนี้ แต่เว้นกำลังสิขึ้นทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ก็มีฝนเด้เห็นว่า แต่ว่าคือมีแดดขึ้นมานะ เห็นเขาว่ามีฝนอยู่เด้มื้อนี้ก็ได้ ฮะ แต่ถ้ามันแดดออกคือๆจริงๆก็ห่วย ยองคือกันนะทุกคนเพราะว่าเขามันสิล่มไปแหละ ตัดคือกันนะ ถ้าเบิ่ง บางทีมันแดดคือๆชื่อไปแล้วก็คือมาแป๊บเดียว เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ทุกคน โอ้ แม่เฒ่าแล้วขุดคุ้มให้ เวลาปลายามนั้นมันโดดทุกคนปลาขอมันบ่ลงในท่อเด้ มันโดดไปเถิงเด้ปลาขอก็สิมาฆ่าอยู่นี้นะ ฆ่าอยู่นี้ โอ้กำลังสิลงทุกคนนี่ มันกำลังสิลงอยู่นี่นี่นี่ ปลาซิวนะ เงินปลาหยังเนาะปลาซิว โอ้ ถืออยู่เลย คือสิถืออยู่ได้น้ำตีงงักงัก เอาน้ำใส่กันนะ อย่ามันตายนะ วางมันนี่ก่อน โอ้คือสิถือนะทุกคน โอ้ถือถือถือเด้อ โอ้ มึงเอาก่อน มันโธ่ดำปฏิตัวนี้ นี่ กระปูพ่อกระปู พะแยงยังอยากสั่นนะทุกคน ไม่เท่าแล้วเห็ด โอ้ถือลายฮะทุกคน นี่ลายเติบอยู่ มันกำลังจะลงยั่วๆนะพวก ถ้าเอาว่าจะหน่อยตัว เจินปลาเฮากันนะดิ นี่นะ ปลาซิวนี่ทุกคน ใหม่ๆสดๆเลยนี่ อุคักนะปลาซิวอย่างนี้มันบ่ได้คมนะ ปลาซิวยามนั่นนี่บ่คม โอ้ท้องฟ้าแจ่มใสดีมันนี่ ยังไงไม่เท่าให้ตัดเขาแล้วเบิ่งทรงนี่เด็ดออกเนี่ยเนี่ยได้ <laughs> พี่จำมาว่าเนี่ยแล้วคุ้มให้ลูกเคยตัดเขา ลูกเคยบ่ตัดนะเพราะว่าฝนสิตกทุกคนเฮาเบิ่งข่าวฝนสิตกเฮาบ่ตัดนะ เราว่าจะมาบ่ตัดมันบ่ตกดอกบัดแล้วมันตกมานะทุกคนบัดนี้ เราก็บ่ปาก ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางบนทุกคน นี่ ตัวนี้เป็นแดนนะทุกคนแดนหน้าเข้ากันแดนหน้าเฮานะ ตัวนี้ขั้นหน้าเฮา ส่วนบนนี้หันเอาไว้ขุดนะทุกคน ไว้ขุดปานขั้นนะก็เลยบ่ได้ เฮ็ดฮอดแดนนะอย่ามันมีปัญหากัน แต่ก็บ่น้ำหัวน้ำยางไปถือเขาหมู มีปัญหากันเลยสอนะพอเฒ่าเราเลยเฮ็ดไว้แบบนี้ เวลาขุดอิหยังยังสำบายนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นดินของเราเอง ถ้าว่าไปขุด ดินฝั่งหมู่ อย่ามาว่าให้ นี่ นี่ดิ แต่นั้นละขัว ทางรั้วทางลุมเป็นดินเขา การหัวไปทางพุ่นเดินมาทางนี้ก็เป็นดินเฮานะ โอ้เขาจะเอาในกระซุกเลย ตัวนี้เป็นของลุงนะทุกคน เพิ่นมาดำเอานะ เฮาดำบ่เบิดหน้าเฮา เพิ่นมาดำเอา นี่ สี่ห้าไร่แล้วเพิ่นดำนี่ ส่วนเฮาดำแต่แต่ไร่ใหญ่คือไปทางหาเถียงบ่ ไปเฮ็ดเบิดนี่บ่ไหวนะ มันกว้างหลาย เนาะสิว่าหว่านเอาหรือว่าหยอดเอานะทุกคน แต่ว่าหน้าตัวนี้มันบ่รอดนะทุกคนหยอดกับหว่านนี่หญ้ามันหลาย คันหญ้าท่วมนี่คือจบเลยนะ คือบ่งามเลย จากดำนี่เพราะว่า หญ้ามันจะบ่ค่อยเกิดนะทุกคนเฮาดำนี่ ถ้าว่าเฮาหว่านหรือว่าเฮาหยอดนี่หญ้าหลาย <coughs> ส่วนมันเฮา โอ้ เป็นกำลังขึ้นเป็นกำลังขึ้น โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสดีตอนเช้านี่โอ้ งามงามทุกคน หมอกเมาทุกคนโอ้ หลายขนาดนะ หมอกเมา ทยอยให้ลูกชายนะ <laughs> มันอยากกินขนมมาแล้วก็ย่อมันมานี่แล้วได้ นี่ ใครกินหมากเมานี่มันก็ลืมเลยขนม นี่ต้นนี้น้ำ <laughs> นี่ เห็นแล้วตรงอยู่หลุมนะทุกคน <laughs> อยากนมอยากนมมาได้หมูผ้ามานี่รถ ไปไปไปกินนมมานี่มิดเลย <coughs> เฮ็ดปวกออกนะเจ้าว่า เห็นเขาเจ้าเหยื่องคืนนี่ เขาเลาะเหยื่องกลางคืนเด้อพวกหาเหยื่องเฮ็ดปวกนะ ส่วนเฮาโอ้ยเฮาบ่จักบ่มันออกไปหมั่วซั่วก็มันบ่ได้เด้ จักบ่อนใดแต่บ่อนใด ทนสิเลาะคันฮู้จักบ่มันออกก็ไปจุดบ่มันออกโลด เหยื่องบ่เห็นแล้วก็เมื่อ นี่มาเบิ่งอยู่นี่ตัว เออเบิ่งในหลุมก่อน <coughs> อยู่นี่เมียซาเอาได้ของหันบ่ได้ได้เบิ่งคลิปเมียคือสิเห็นนะ วันนี้ซาเอาเบิดแล้วได้ปลาอยู่นี่ อันนี้หลุมบอลมันโดดตัว บ่มีนะโอ้เห็นแต่ สากที่มันตายเถิง เบิ่งสิลงไปเบิ่ง ถึกว่า หนามอะไรนะแต่ว่าปลาปลาคอมันไปเด้ เออเออ ปลากลางสองตัวตัว ปลากลางหน่อยฮะปลาวันนี้แหละ ปลาเทารัสเซีย ล้านนะ หอยสิกองเขาไว้นี่ทุกคน รัสเซียอยู่ เอ้า อยู่นี่ยังนะยังบ่รัสเซีย โอ้พอดีกำลังเหลืองเบิดทงเลย เตรียมลุย ผู้ใดอยากมาเกียร์ซอยก็มาเด้อนี่เป็ดพร้อมขา นี่ พร้อมเฮ็ดเลือดแป้งเลย สอง สี่หกแปดเก้าโต นี่ตัวนี้พร้อมอบ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ ตื่นบ่แกน้อย ตื่นแล้วบ่ ตัวนี้ยามมาวะนี่ ตัวนี้ยามมามันนี่ ว้ายตื่นแล้วบ่ บายดี
ไปดี
โอ้ยอยู่แล้วเนี่ย
ไหวดี
ดังไฟให้สาวลำเพิ่นก็ เพิ่นขาย เมื่อวานนี้เพิ่นมาซักให้หกเข็มยังบ่ทันเศร้าอยู่ยังเฮยอยู่นี่ ยังอ้าปากอยู่ แพทย์เพิ่นมาซักตามน้ำหนักมันนะน้ำหนักมันหลายก็ซักหลาย เข็มหนึ่งหกสิบพัน พอดีสามแสนหกนะวัน ซักยาให้สาวลำเพิ่น บางหันควาย ลุงงอนเป็นนะบัดนี้มันต่อควายเฮา สองสามมื้อแล้วมันเป็น เฮ้ยน้ำลายเชยเลย โอ้ สาวลำเพิ่น มันทันได้ลูกพ่อเถื่อนะทุกคน แต่น้ำลายอยู่เลยเลยเลย คันได้ก็คือสิได้ปีนี้แหละ พอได้หูยาพื้นเมืองแต่ว่าห่มให้มันเศร้าก็แนะนำกันเด้อ นี่ มันเลยมันคล้ายๆกับมันออกเหาะเลดนะ ลำเพิ่นลำเพิ่น โอเค นี่ ข้อเงียงเลย แต่ว่าคิดตุคิตาบ่มีนะทุกคน นี่ เป็นต้นที่เราเอามาห่มนะทุกคนบ่รู้ว่าต้นอิหยังนะจักถือหรือบ่ นี่ นี่นะ งามันก็สิเป็นประมาณนี้ มันสิมียางในเวลาหักนี่ คอเงียงแล้วก็ ขี่ออก โอ้ โอ้ ของเงียงเลย เอาเอา สิเซ่ไปตำเลยออกไหมเฮ้ย
ดึงไม่ได้แกดึงเสือกมันไหวกันนะ
จะมาบ่ดึงเหรอเฮ้ย
เอาเลยว่าให้ดึงเชือก เพราะว่าเจ้ายางมาดึง
โอ้
ผู้อยู่ใกล้ก็ดึงตัวน่ะ
ไล่มามา
มันไปตกลง มันย่างไปผัวผู้เจ้าผู้อยู่ใกล้จะว่าดึงดึงผูกไว้ ผูกไปทางหน้ามันถูก
เอาพืชมาใส่
เออผูกว่า
ไล่มาพี่ ไล่มาถือไฟ
ดึงไปสิ ดึงไปผูกออกไปนอกเออ
เอาเงียงเข้าไปลำเพิ่น เพิ่นว่าทำบ่เช้าเพิ่นเติมอีกสองเข็มโทรหาก็บ่ติดนะ แพทย์ก็ได้ บ่เป็นสิเฮ็ดลำเพิ่นเอ้ย โทรหาเขาอีกเบิ่งเที่ยหนึงเฮ้ย หากเทื่อเขาบ่รับ ก็เงียงไปเลย เยอะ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  โอ้บามันบิด เป็นเลยบาเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ดังไฟไว้ให้เบิดคืน เศร้าละเศร้าเศร้านะ บ่เป็นแพทย์บ่แม่นหมอกลัวบ่ได้ได้เอาเลย โอ้ยแต่สงสาร ดังไฟไว้ให้ จากลายสิเฮ็ดแล้ว โทรหาแพทย์เพิ่นก็บ่รับ จักใบอิหยังหรือใบหยังมาห่ม วันนี้ควายควายคือสิมานะแต่วันคือสิท้องนะ ใช่ไหมมันก็ พยาธิตอนนี้อันตรายขนาด ตะบิดมันติดควายเขาเจ้าประมาณ บางสี่ห้ามื้อนั่นแหละจะมาต่อควายเฮานะ สามมื้อ เฮาจังได้ซักยานะมันเลยบ่ลงเพราะว่า มันเป็นปุ๊บเฮาบ่ได้ซักปั๊บนะทุกคน คิดว่าอันนั้นอันนี้เห็ดมันไปขอบไปบะ ตำไห้ตำหน้าบ่บ่แม่นนะที่จริงมันไข่
แสดงว่าเมื่อคืนนี่แสดงมันเป็นเบิดคืน
คือสิเศร้าเจ็บแล้วทุกคน เลยอยู่ซื่อๆแล้ว หาปากอีกเลย เป็น โอ้ย จะเป็นเนาะ สาวลำเพลิน ซึ่งเลย มี ตอนนั้นก็มีอาการคือกันนะ ซึ่งคือกันพวกมีกันนะ มีมี โอ้เดี๋ยวเอาคักอะไรมานี่ โยให้ตัดเขาอีกจัก อ่า อุกอ่างน้ำข่วยพอแห้งแล้วทุนเอ้ย จากสิเศร้าเลยจะได้ ควายบ่สบายนะตัวนี้นะ ตัวนี้ เป็นแม่ยืมเงินบ่สบายนะทุกคน สามหมื่นเอาเงิน ตัวนี้ไปแต่ง เมียให้ลูกชายเพิ่น เอาเงินบ่สบายไปแต่งเมียให้อายนะก็เลยยืมเงินบ่สบายสามหมื่นผมมีแนวให้ก็ให้ควายตัวหนึ่งนะ แต่มันบ่ได้ใหญ่ปานนี้นะตอนให้น้อยๆนะทุกคน ผมว่า ประมาณปีหนึ่งนะ มันบ่ทันปลาหนุ่มนะทุกคนทำมาเลี้ยงเอา ก็เลยเป็นอายตัวเองก็ แต่ว่าแล้วก็เป็นแม่เองก็ย่านะทุกคนมาฮอด ซ้ำเงินก็ตามนะ เราก็บ่มีแนวสิให้เด้ ก็เลยให้ควายตัวหนึ่ง ส่วนโมนก็เป็นงัวนะ งัวนะเป็นโมนของบ่าวสบาย ส่วนตัวนี้เป็น เงินของบ่าวสบายตัวนี้ คันเป็นรวมๆแล้วแหละซ้ำนี้ยังบ่ทันฮอดได้ สามหมื่นทุกคน เงินนะเงินบางหันยังมันแพงนะทุกคน ปัจจุบันนี้ยังว่าเออ ตอนเอามาใหม่ๆหัน อันนี้สามปีแล้วทุกคนทำมาอยู่ในนี้สามสี่ปีแล้วนะ เฮามาเลี้ยงจนได้สามปีแล้ว ยังบ่ทันได้ลูก แต่ว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงหรอกมีแต่แม่เฒ่าเลี้ยง <coughs> ตอนเอามาแรกๆก็ติดแม่มานำนะ มันบ่ทัน ออกแต่นมซ้ำเอาแม่มันมาเลี้ยงอยู่พี่ แล้วก็มันใหญ่ส่ำหนึ่งจึงเอาแม่มันไปส่งนะจึงเอาไว้แต่ตุแต่มัน ตอนมันเป็นบางยาคอมันเงียงๆขี่นำนะขี่ออกนำ ขี่นี่ก็ปกตินะทุกคน นี่ ไม่ได้เป็นอีใดนะขี่นี่ แต่ว่าอาการมันจังแนวใด ฮะ ซึ้งเลย เบิ่งอุปาแม่เฒ่า อุนะ อุปซิว กลบ ข้าวต้มเมีย เพิ่นเฮ็ดมาว่านี่ นี่ กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะลงไปตัดเขาแล้วทุกคนแดดออกนี่จะหน่อยมันนี่ ตกกระยามันนะ เอาสำหรับวิดีโอนี้ก็จะก็จบเพียงเท่านี้ทุกคน จะได้กะขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามมาชม ถ้าติดตามกันต่อไปนะ ไหนฮาน หืม มันหน่อยๆตัวนั้นเบิ่งดิสิใหญ่บ่ ข้าวก็บ่กิน
ใช้มันบ่กินอีพ่อยำใช้แนวกินผู้ให้มัน
อืม